สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปเตือนสุคนเด้อครับมื้อนี้ที่ไผสิ เดินทางไปใต้ ไปทางใต้นะครับพี่น้องเลี่ยงเด้อครับพี่น้องเลี่ยงพระรามสองเด้อครับพี่น้อง พระรามสองนะครับ ที่สิไปมหาชัยนะครับพี่น้องเลี่ยงรถครับพี่น้อง ตอนนี้รถติดถึง โลตัสแล้วครับพี่น้องโลตัสพระรามสองนะจากมหาชัยอะครับพี่น้อง คือมันติดยาวมาทางนี้เลยครับพี่น้องก็คือว่าง่ายๆไผไปแล้วน่ะสิติดออกบ่ได้ครับพี่น้อง หาทางวิธีหลบก็คือหลบไปทางไหนได้แน่ครับพี่น้อง ไผที่กำลังเดินทางไปคือข้ามไป ตรงไอ้แยก ไอ้พระรามสองไปแล้วไอ้แยกพระรามสองสิข้ามไปทางไอ้สแมดำทางไอ้ พุนละทางบางกะดีสแมดำแล้ว ไผแลนถนนนี่นะครับพี่น้องไผข้ามไปพุ่นแล้ว สิไปทางใดได้ครับพี่น้อง มีทางหนึ่งด้วยครับพี่น้อง เข้า สแมดำก็ได้ครับพี่น้อง คันไผอยู่ตรงสแมดำก็เข้าสแมดำแล้วพี่น้องเข้าไปเราไป ตั้ง จี พี เอส เลยครับพี่น้องโอ้แน่ไอ้น้ำท่าจีนเลยตรงมหาชัยเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิพาไปครับพี่น้อง คันคนหู้จักมันสิพาไปทั้งพุ่นนะครับพี่น้อง สิเลี่ยงไปทางตรงไอ้มหาชัยเมืองใหม่ครับพี่น้องเพราะว่าตรงมหาชัยเมืองใหม่มันมีอุบัติเหตุครับพี่น้องก็คือ ที่เขาเฮ็ดสะพานอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดสะพานอยู่น่ะมันเกิดหักลงหรือพังลงหรือจังไดครับพี่น้องตอนนี้มันก็เฮ็ดให้ถนนเพชรเกษมนี่ ขาออกเนี่ยติดหนักคือกันพี่น้องเพราะว่ามีถ้าคนหู้ก็สิเลี่ยงมาทางนี้เลี่ยงมาทางนี้ก็เลยเฮ็ดให้ถนนติดแห้งครับพี่น้องติดแห้งหลายครับพี่น้อง ติดแห้งก็เลยกลายเป็นว่า หนักมือนี้ยอมรับว่าหนักอีหลีครับผมขับรถมือนี้ยอมรับว่าหนักอีหลีครับพี่น้องให้ เอฟ ซี ล่าสุคนนะครับเลี่ยงเด้อครับพี่น้อง หรือว่าไผที่อยู่แถวบ่ทันถึงอ่าสมมติว่าลงจากทางด่วนมา ก็ให้ออกมาทางไอ้ กาญจนาวงแหวนตะวันตกเลยครับพี่น้องแล้วก็มาเข้าเพชรเกษมก็ได้หรือสิมาเข้าบรมก็ได้ครับพี่น้องออกบรมออกไปทางไอ้ นครปฐมครับพี่น้อง ออกนครปฐมออกลาดลี่ไปเลยครับพี่น้องออกไปทางพุ่นเลยบ่ต้องไปเข้าไปทางพระรามสองครับพี่น้องทางพระรามสองตอนนี้ก็ว่าง่ายๆก็ ฟังข่าวมึงนึงแล้วครับพี่น้องฟังข่าวนึงแล้วโอ้เที่ยงคืนสิเอาออกได้บ่บึ้พี่น้องว่ากับบ่ทันฮู้นะครับพี่น้องว่าเที่ยงคืนสิออกได้บ่เห็นว่ารถยกสิมาบ่ายๆจักมาถึงหรือยังบ่ฮู้ตอนนี้ครับพี่น้องจังใดที่ว่าใครเป็น เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือว่าคนใดก็ตามที่เข้ามาเบิ่งคลิปผมเนี่ยครับพี่น้องก็เลี่ยงพระรามสองครับบ่ต้องเข้าเด้อไผไผสิไปใต้ครับพี่น้องใครสิไปใต้ก็กดเบิ่งหน่อยนึงเด้อครับพี่น้อง เอ่อกดเบิ่งกับฟังหน่อยนึงครับพี่น้องแล้วก็สิมีอิหยัง บอกนี่ล่ะเอาง่ายๆก็ไผสียาเดินทางมาจากวงแหวนตะวันตกมาจากบางบัวทองให้เลี้ยวเข้าไปบรมเลยครับพี่น้องออกบรมเลย หรือว่าเลยเลยแยกนั้นแล้วให้มาเข้าเพชรเกษมครับพี่น้องให้เข้าเพชรเกษม ให้มาเลี้ยวตรงเดอะมอลล์นะครับชิดซ้ายเดอะมอลล์แล้วก็มาเลี้ยวขวาออกเพชรเกษมครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ รถที่หนีจากพระรามสองอะนะครับมาลอดไต่สะพานเพื่อสิกลับรถตรงนี้ ก็เสียคือกันครับไอ้รถไอ้พ่วงหน้าสิบแปดล้อหรือว่ายี่สิบสี่ล้อนะครับยี่สิบสองล้อครับพี่น้อง หลุดตรงขอตอครับตรงขอตอพังครับพี่น้องรถพ่วงใหญ่เลยครับพี่น้องรถพ่วงยาวเลย มาหลุดตรงไต่สะพานตรงเดอะมอลล์อีกครับพี่น้องกระเทศให้รถติดหนักขึ้นนี่แหละครับพี่น้องก็เลยให้ เอฟ ซี ทุกคนเลี่ยงเลี่ยงไปทางอื่นเด้อครับพี่น้องเด้อเลี่ยงไปทางอื่น เลี่ยงไปหลายๆทางที่มีบ่ที่ว่าทางนี่มัน บ่ไปบ่ได้ก็ไปทางพุ่นเลยครับพี่น้อง อาจสิดีขึ้น เพราะตอนนี้ผมก็แลนอยู่เพชรเกษมก็ติดคือกันครับพี่น้องก็มาจากหยังคนที่หูครับคนที่หูก็เลี่ยงมาทางนี้นี่นี่รถใหญ่เนี่ยครับพี่น้องรถบรรทุกรถใหญ่เนี่ยแหละตู้เทนเนอร์เสียที่เขาก็เลี่ยงมาคือกันครับเลี่ยงพระรามสองมาครับที่คนที่หู ขันไผเบิ่งเบิ่งเบิ่งข่าวเนี่ยโอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเบิ่งที่ครับเนี่ยปกติแล้วขาออกอะยศรถใหญ่ไม่ค่อยมีเลยครับมองเพชรเกษมอ่ะสิ้นหน่อยแต่มือนี้เบิ่งนี่ครับพี่น้องเนี่ยมือนี้มือนี้หลายครับครับพี่น้องเพราะหยังเลี่ยงมาจากพระรามสองครับพี่น้องเลี่ยงมาจากพระรามสองมันก็เลยมาติดกันอยู่นี่ผมก็เลยหาคนบ่ได้คือเก่ายากคักพี่น้องว่าง่ายๆมือนี้ไผเอิ้นไปพระรามสองอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องปฏิเสธเด็ดขาด เพราะหยัง รถมันติดแห้งครับมันไปสายบ่ได้มันตั้งแต่เมืองใหม่มาถึงไอ้เนี่ยโลตัสพระรามสองแถวนี้แหละครับติดแอกเลยยาวแหละครับทางด่วนยาวแล้วก็เลยบ่สามารถที่อยากรับได้ครับพี่น้องเนี่ยแหละเบิ่งนี่ครับพี่น้องเนี่ยรถใหญ่ยังซี่ล่ะปกติบ่มาทางนี้ครับพี่น้องเนี่ย รถตู้เนี่ยปกติบ่มาครับแต่มื้อนี้ต้องมาครับเพราะว่าหนี หนีรถติดครับพี่น้องเนี่ยแหละนี่แหละสาเหตุที่ว่าให้เลี่ยงมานี่เขาก็เลี่ยงมาทางนี้ครับผม พอเลี่ยงมาหลายๆปั๊บ รถติดเนี่ยครับผู้นี้ <laughs> ปกติเนี่ยเพชรเกษมก็ติดอยู่แล้วครับพี่น้องปกติเพชรเกษมก็ติดอยู่แล้วเฮ็ดให้รถติดแห้งคือกว่าเก่าครับพี่น้องติดแห้งกว่าเก่านี่แหละครับสาเหตุก็คืออุบัติเหตุตรงพระรามสองนะครับพี่น้องตรงเอ่อ เอ่อช่วงถนนเอกชัยช่วงนั้นพอดีเลยครับพี่น้องถนนเอกชัยตรงนั้นละ ไอ้เมืองใหม่อ่ะมหาชัยเมืองใหม่พอดีครับพี่น้องมหาชัยเมืองใหม่พอดีมันก็เลยเห็นให้รถติดยาวนี่เบิ่งเด้ครับพี่น้องมีแต่รถใหญ่ทั้งนั้นเนี่ยมีแต่รถใหญ่มากก็เห็นให้รถติดคือว่าล่ะครับพี่น้องคันบ่มาทางนี้ก็ไปทางใดก็ไปบ่ได้ครับพี่น้อง มันก็จำเป็นต้องมาทางนี้ครับพี่น้อง นี่ละผมก็สิแลนนี่ละผมก็สิแลนเข้าทางถิ่นผม เลี้ยวลบเลี่ยงไปทางคลองทวีคือกันนะครับพี่น้องเนี่ยคือรถขยะเนี่ยก็สิเข้าสายสามมันประมาณนี้ล่ะ ผมก็สิเลี่ยงไปเข้าคลองทวีไปโรงพยาบาลราชพัฒน์คือสิยากนะมื้อนี้โอ้ยมึงนึงไปส่งที่สาเอวงเวียนใหญ่ครับพี่น้องติดคัก ติดคักอีหลีครับวงเวียนใหญ่มึงนึง ย่อมย่อมครับพี่น้องสุดยอด จากสิว่าจังไดเนาะ มัน บ่น่าเชื่อเมื่อคืนนั่นน่าสิเกิดเหตุประมาณตีสี่ครับพี่น้องก็ที่ก่อสร้างสะพานทางด่วนน่ะพังลงครับพี่น้อง พังลงก็เลยเฮ็ดให้ รถติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไผบ่ฮู้ข่าวก็ก็กะเลยกลายว่าให้ติดไปนำ สี่ล่ะครับพี่น้องจังไดเฮาก็นี่ล่ะผมก็สิได้เลยว่าสิไลฟ์สดก็จังไดอยู่ก็เลยเฮ็ดคลิปไว้เพื่อไผผ่านมา มาเห็นว่า เขียนไว้ที่ว่านี่แหละครับ ไปสิเลี่ยงทางเออไปที่ว่าไปใต้นั่นแหละครับให้เขาเพชรเกษมหรือเขาบรมเด้อครับพี่น้องออกนครปฐมออกลาดลี่ออกพุ่นนะครับพี่น้องเลี่ยงได้ครับพี่น้อง คันว่าสิให้เลี่ยงเขาไปทางนครเออเพชรเกษมสิให้เขาไปทางสายสีตัดใหม่ออกพุ่น มันก็ได้อยู่ครับแต่มันติด มันรถสิหลาย เลี่ยงออกนครปฐมเลยครับพี่น้องออกนครปฐมเลยผมมามันง่ายกว่า ออกนครปฐมไปพุ่นเลย เว้นแต่ว่าไผอยู่มหาชัยโอเคไปอยู่มหาชัยเนี่ยเข้าสายซีไปเลยครับพี่น้องก็ย่อมติดแหละครับพี่น้อง ไปสิไปมหาชัยก็ต้องเข้าสายซีครับพี่น้อง ว่าว่ามันก็ย่อมติดแล้วมันไม่มีทางครับพี่น้องไปทางนี้ล่ะใกล้สุด ออกไปพุ่นเลยครับพี่น้องคันไว้บ่ได้ไปมหาชัยขามไม่พุ่นล่ะแนะนำเลยครับออกไปพุ่นเลย หรือบ้านแพ้วเอ่อไปทางทางขาแม่น้ำท่าจีนฟังพุ่นเนาะ ฟังพุ่นก็ไปทางบ้านแพ้วเลยครับพี่น้องก่อนถึงนครปฐมเลี้ยวซ้ายออกบ้านแพ้วไปพุ่นเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายครับพี่น้องก็จบแค่นี้เด้อครับพี่น้องขับรถมาระมัดระวัง ของเคารพจราจรคือเขาว่านะครับพี่น้องขอบคุณรับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งหรือไปที่มาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ